รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหมอความวันนี้นะครับพบกันเหมือนเดิมนะครับเราจะมาพูดคุยในข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนะครับเป็นความรู้ติดเอาไว้นะครับเผื่อมีประเด็นหรือมีเรื่องราวที่มันจำเป็นนะฮะมันจะได้เป็นความรู้เบื้องต้นให้เราไปใช้ได้นะครับวันนี้ครับประเด็นที่จะพูดคุยครับเกี่ยวกับเรื่องของพรบ คุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะครับแล้วก็พรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับสองประเด็นนี้ครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับผู้ร่วมรายการ2ท่านนะครับเหมือนเดิมก็รบกวน2ท่านที่เคยมานะฮะในครั้งที่ผ่านมานะครับมาพูดคุยกับเรานะครับท่านแรกครับว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริธรแทนจันทร์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณวุฒิชัยรัตนสร้อยนะครับทนายแพนทนายวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะในเรื่อง ของวันนี้ ประเด็นแรกเลยนะครับทนายแพนในเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลเนี่ย
ค่ะ
ไอ้คำนี้คำจำกัดความ <laughs> ข้อมูลส่วนบุคคลหรือพรบเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงฮะคร่าวๆ
ต้องบอกก่อนว่านะคะพรบนี้ค่ะ หลัก หลักของพรบนี้เลยนะคะที่มีขึ้นเนี่ยคือเขาต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยทำตามกฎหมายหลักๆ3อย่าง
ครับ
นะคะ หนึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ยต้องเก็บเท่าที่จำเป็นนะคะ
ครับ
แล้วก็2เนี่ย ต้องโปร่งใส ว่าคุณเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำอะไร
อืม
และ3มาตรฐานในการเก็บรักษาข้อมูลเนี่ย ปลอดภัยไหม3 อย่างหลักๆเลยนะคะที่พรบเนี่ยจะต้องมีคุณจะต้องทำตามให้ได้ก็คือว่า
อืม ครับ
คุณเอาข้อมูลของบุคคลเนี่ยไปใช้ เท่าที่จำเป็น ไหม นะคะ
อืม
จัดเก็บไปเนี่ยเท่าที่จำเป็นไหมได้ข้อมูลเขาไปจำเป็นต่อการใช้ในเรื่องนั้นๆไหมนะคะแล้วก็2โปร่งใสขนาดไหนเขาสามารถที่จะ ต้องได้ทราบว่าข้อมูลนี้เอาไปทำอะไร นะคะ
อืม
แล้วก็มาตรฐานในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญกฎหมายไม่ได้ระบุว่าต้องเก็บนานเท่าไหร่จะต้องเก็บรักษายังไงไม่ได้กำหนดว่าวิธีการเก็บของคุณจะต้องอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้อยู่ในมาตรฐานกฎหมายบอกว่าที่เหมาะสม
อืม
นะคะ
ที่เหมาะสมความเหมาะสมก็อยู่ที่การพิจารณาของ
ใช่ ต้องดูว่า
ผู้เก็บหรือเปล่า
ใช่ค่ะต้องดูตาม หลักวิญญูชน ความเหมาะสมเนี่ยค่ะอย่างเช่นหน่วยงานของรัฐ
อืม ครับ
ควรจะมีระบบรักษาความปลอดภัย ที่ดี
อืม
ขนาดไหนถ้าพูดมาว่าคุณจัดเก็บแบบนี้แบบนี้ถ้าเราเป็นคนธรรมดาอ๋อ ปลอดภัย
อืมอืมอืม
ถ้าคนธรรมดาทั่วไปเข้าใจได้ว่าปลอดภัยอันนี้ก็เรียกว่าเหมาะสมได้
ครับ อื
นะคะ
ม
ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆเลยนะคะ ข้อมูลเนี่ยก็จะต้องมีโปรแกรมจัดเก็บ
อืม
ที่เซฟข้อมูลที่สุด เรียกว่ามาตรฐานต้องใหญ่ตามองค์กร
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นค่ะ
อืม แล้วถ้าพูดถึงคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มันหมายรวมถึงอะไรฮะท่านทนาย
ก็เป็น ข้อมูลที่ จะสามารถระบุถึงตัวบุคคลคนหนึ่งได้ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมครับ
ครับ
อย่างเช่นชื่อ นามสกุลเลขบัตรประชาชนหรืออาจจะ ทางอ้อมก็เป็นเหมือน รูปลักษณ์ภายนอกประมาณนี้ครับ
อืม
ต้องเรียกว่า ต้องแยกออกเป็นข้อมูลทั่วไปอย่างที่บอกว่าข้อมูลทั่วไปของเราคืออะไรชื่อนามสกุลที่อยู่
ครับ
อายุอาชีพเลขบัตรประชาชน
อืมอืมอืมั่
ท วไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลอ่อนไหวข้อมูลอ่อนไหวคืออะไรหนึ่ง อาจจะเป็นประวัติการรักษาพยาบาลของเรา เรามีโรคประจำตัวไหมอะไรไหมหรือว่า มีประวัติ ในเรื่องของ ประวัติอาชญากรรม
ครับ
เราจะไปเปิดเผยเอ๊ะคนนี้มีประวัติมาพิมพ์ลายนิ้วมือมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหว
อืม
ซึ่งมันจะต้องเซฟเจ้าของข้อมูลจะไปเปิดเผย สีสัวไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ
อืม ยกตัวอย่างอย่างเรา ที่ทำบัตรเครดิตหรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีให้เรา
ยินยอม
ติ๊กยินยอม
เปิดเผยข้อมูล
ใช่ไหมฉะนั้น เราก็ต้องอ่านให้ละเอียด
ถูกค่ะ
ในทุกแพลตฟอร์ม
ถูกค่ะ
อืม
เพราะว่า ถ้าเราสังเกต
ครับ
เนื้อหาเยอะนะคะ
เยอะเยอะมากเยอะมากใช่
ถามว่าเราได้อ่านละเอียดไหมบางที ถ้าเขาบอกว่าให้เปิดเผยให้สำหรับผู้ที่สามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ให้คุณได้
อ๋อ
ที่ประกันโทรมาประกันนู่นนี่นั่นโทรมา
บางทีเรางงนะ เรางงนะเฮ้ยรู้เบอร์ได้ไงเนี่ยโทรมาโทรมาปุ๊บมาขอเวลาสัก5 นาทีอะไร
น่าจะมาจากตรงนั้น
อืม
จะมาจากตรงนั้นนะคะก็
อืม
เขาก็รู้ข้อมูลเบื้องต้นของเรา
ครับ
อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่อะไรยังไงควรจะแนะนำผลิตภัณฑ์ไหนให้เรา
อ๋อ
ประมาณนั้นก็เลยมีการขายประกัน
มัน มันเหมือนกับเป็นข้อมูลทางการค้าด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับคือข้อมูลบุคคลของเราเนี่ยสามารถที่เขาจะไปทำในเรื่องของ marketing
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ด้วยแต่การยินยอมก็อยู่ที่เราอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้อนมามันก็อยู่ที่เราแต่เราจะอ่านตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ากฎหมายเนี่ย กำหนดพรบเนี้ยกำหนดว่าต้องทำเป็นหนังสือ
อืมอืม
หรือ ทำในระบบอิเล็กทรอนิกส์
อืม
สมมุติเราเซ็นในระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ถือเป็นหนังสืออย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นคุณพี่ทำซื้อผลิตภัณฑ์สมัครบัตรอะไรทางแอป
อืม ครับ
ทางแอปพลิเคชันการติ๊กยินยอมอ่ะอันนั้นก็เรียกว่าเป็นหนังสือเหมือนกันเรียกว่าได้ให้ความยินยอมเป็น
ถือว่าเราลงนามแล้ว
หนังสือใช่ค่ะ
อืมเนี่ยพี่คนหนึ่งอ่ะอ่านไม่ครบเอาบอกตรง
อืม
<laughs> ท่านผู้ชม
อย่าว่าแต่คุณพี่เลยค่ะทนายบางทีก็ โอ้พี่รีบๆติ๊กเลยค่ะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อ่านละเอียด
อืมแล้วในขั้นตอนตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า คนที่จัดเก็บของเราไปแล้วมิได้ ปฏิบัติตาม3ข้ออย่างที่ทนายแพมบอกเนี่ย
ก็มีความผิดค่ะ
ความผิดขนาดไหน
ความผิดต้องบอกก่อนว่าใน ต้องดูด้วยว่าผู้ที่ได้ข้อมูลเราไป เป็นใคร
ครับ
อย่างที่บอกว่าการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ ภาคเอกชน มันก็มีภาครัฐ
ครับ
อย่างโรงพยาบาลยังมีโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนข้อมูลการรักษาพยาบาลของเราถูกไหมคะอย่างงานทะเบียนราษฎร อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีข้อมูลของเราหมดเลยตั้งแต่เกิดยันตายถูกไหมคะ ทีนี้พอแพนพูดถึงว่า อยู่ที่ว่าใครเป็นผู้จัดเก็บ
ครับ
โทษมันก็จะแยกกันไป
อื
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ม
หน่วยงานของรัฐมันก็จะมีความผิดทางปกครองด้วย
ครับ
นอกเหนือไปจากความผิดทางอาญาและทางแพ่ง
อืมแล้วอย่างเราเองอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคอะเราติ๊กไปแล้วไอ้ตรงนั้นยินยอมไม่ยินยอมอะไรก็แล้วแต่เงี้ยนะครับคือเราติ๊กไปแล้วโดยที่เราแบบอาจจะไม่ทันอ่านให้ละเอียดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะ ไปขอยกเลิกหรืออะไรอย่างนี้
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ทำยังไงให้ทนายวุฒิอย่างเงี้ย
ก็
ก็ต้องดูว่าเราไปให้ข้อมูลกับหน่วยงานไหน เราไปแสดงความยินยอมขอแก้ไขขอยกเลิกขอโอนย้ายข้อมูลได้หมด
อ
เป็นสิทธิ์
ืม
ตามพรบนี้เลยนะคะ
คือเราสามารถที่จะไปเพิกถอนตรงนั้นได้ใช้คำนี้ได้ไหม
เรียกว่าเราขอลบข้อมูล
ไปขอลบข้อมูลได้
ได้ค่ะ
อืม
แก้ไข ลบระงับการใช้
ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อืมโหงั้นแสดงว่า ในการที่ท่านผู้ชมนะฮะอาจจะสมัครอะไรก็แล้วแต่ หรือจะลงนามในใดๆก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องอ่านให้ละเอียด
ถูกต้องค่ะ
นะฮะเพราะว่าบางทีอะอย่างเรื่องการสมัครบัตรบางทีเราสมัครไปเราอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะแต่ว่าข้อมูลเราไปแล้ว
ไปแล้วใช่
ข้อมูลเราไปแล้วบางทีโทรมานี่มีสาวๆโทรหาเนี่ยบางทีหลงดีใจไงนะครับสาวๆโทรหาที่ไหนได้ขายประกัน
ใช่ <laughs> ค่ะ ขายประกัน <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแต่ถ้าเราไม่ยินยอมนะจริงๆหรือว่าเราไม่สนใจเราก็บอกเขาไปเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นนะบอกเอ้ย
ใช่
เราไม่สะดวกไม่อะไรก็ว่ากันไป
ได้ค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้ให้ความยินยอม
อืม แต่ถ้ารู้สึ
มันก็อยู่ที่เรา
กว่ามันแบบโหรำคาญมันมาบ่อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำอย่างที่ทนายแพนทนายวุฒิบอกได้คือว่าขอ
ก็คือ ระงับ
ระงับยกเลิกได้แต่ต้องเป็นต้นทางก่อนว่าเราเคยไปให้ที่ไหนไปบ้าง
ยกเลิก ค่ะ ไปให้ ที่ไหนใช่ค่ะก็จะยุ่งยากนิดนึงในเรื่องการหาต้นทางนี่แหละค่ะ
อืม อ๋อ
แต่เว ลาที่เรา ได้รับสายจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ครับ
เราก็ถามเขาได้ว่าเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน
อ๋อเป็นสิทธิที่เราถามได้
นะคะ ใช่เหมือนเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครจะเอาข้อมูลเราไปกระทำความผิดมันก็ต้องดูจากต้นทางปลายทางว่าเอออันเนี้ยใครโทรหาเราคุณเอาอำนาจหน้าที่ไหนมาคุณได้ข้อมูลเราจากไหนมันก็จะสืบกันไป
อืม
เผื่อบางทีเรามีการดำเนินคดี
อืม หรืออาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ใช่ไหม
มันก็จะได้แจ้งใช่ค่ะเราก็จะได้แจ้งเป็นลำดับไปว่าเออข้อมูลนี้มาจากใครติดต่อมาอะไรยังไงก็เรียกว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดี
อืม แล้วอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะมีขยายความกันต่อนะฮะเดี๋ยวมาพอดีเวลาแหมมันน้อยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วในเรื่องของพรบคอม เรื่องใกล้ตัวมากเลยนะครับพวกเนี้ยพรบคอมเนี่ยมันใช้ครอบคลุมขนาดไหนแล้วมันมีรายละเอียดยังไงฮะคือมันใช้เฉพาะคอมพิวเตอร์หรือว่าพวกโทรศัพท์มือถืออะไรไหมมันครอบคลุมอะไรถึงขนาดไหนครับ
ค่ะ อืมค่ะ ต้องบอกว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้เฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นตั้งโต๊ะหรือเคลื่อนที่อย่างโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมไปถึงเครื่องมือสื่อสารอย่างสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต
อืม
iPad อะไรที่มันใช่ค่ะที่มันสามารถใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ได้
ทั้งหมดเลย อืม
ในระบบคอมพิวเตอร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือครอบคลุมไปถึงตรงนั้นด้วย
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าบางทีคุณพี่จะเล่น Facebook อะค่ะ
ฮะ
มันเป็นการง่ายมากที่จะทำให้เกิดการกระทำความผิดได้ที่มือถือของเรานี่แหละค่ะเป็นต้นเหตุนะคะ ความจริงพรบคอมพิวเตอร์มันก็ควบคุมอยู่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะกับการใช้มือถือของเรา
อื
นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หลักๆเลยเนี่ยส่วนมากก็จะ
ม
เป็นในเรื่องของการเอาเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือการที่ไป แอบดูข้อมูลของคนอื่นในเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือเราได้รหัสมาอย่างคุณพี่ เห็นเพื่อนกดรหัส คุณพี่ได้รหัสแล้วคุณพี่ก็มีการเข้าไปดูเข้าไป เรียกว่าอะไรที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งหลายที่ไม่ใช่สิทธิ์ที่เรา ทำได้ ถ้าทำของคนอื่น
อืม
เข้าไปยุ่งของคนอื่นนะคะ
ครับ
ไปดูแชทของเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นความผิดหมด
อ่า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  แล้วการด่าทอกันทางโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะ
ต้องบอกว่าการด่าทอเนาะ ทนายวุฒิต้องดูด้วยว่าคุณด่าในแพลตฟอร์มอะไร อย่างเช่นคุณพี่มีแอปพลิเคชัน Facebook
ครับ
Facebook มีทั้งหน้า feed ใช่ไหมคะ มีทั้งกล่องข้อความ ถ้าคุณพี่ด่ากล่องข้อความไปหาคนที่พี่ไม่ชอบอะค่ะ อันนี้ไม่เป็นความผิด แต่ถ้า
อ่าอ่าอา
ด่าไปเยอะๆ มันก็จะผิดแบบเดือดร้อนรำคาญ
อ๋อ
สมมุติแม้เขาจะบล็อกคุณพี่ได้ ก็ยังเป็นความผิด มันก็จะมีสองกรณีที่แบบว่า ข้อความตรงนั้นน่ะ เราสามารถที่จะบล็อกได้ไหมกับที่ไม่สามารถบล็อกได้ ความ
อืมอืมอืม
อัตราโทษมันก็จะเพิ่มขึ้นไปใช่ค่ะ
ต่างกัน
แต่ที่หนักเลยของพรบคอมพิวเตอร์ก็คือการปล่อยไวรัส
อืม
เข้าสู่โปรแกรม
อ๋อ
อันนี้มีอัตราโทษจำคุก สูงถึง5ปีเลยนะคะ
อืมๆเหมือนอย่างที่พวกอะไรแฮกเกอร์เขานิยมเล่นกันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ หรือว่ามีโปรแกรมที่สามารถจะแฮ็กได้และส่งต่อหรือจำหน่าย ก็เป็นความผิด
อืมที่มีข่าวออกมาอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ไปขโมยข้อมูลแฮ็กข้อมูลจากตรงนั้นมาเพื่อที่อาจจะเอาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
เนี่ยคือถ้ากระทำแล้วนี่คือผิดแน่นอน
ใช่ถ้ามันไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะคะอันนี้เป็นความผิด
อืมแล้วในลักษณะของ คนที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยผมเห็นว่าในพรบมีระบุอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
มันจะหมายความถึงใครยังไงฮะหน่วยงานหรือว่ายังไง
ก็ผู้ให้บริการเนี่ยค่ะอย่างเช่นธนาคาร
อืม
ถูกไหมคะธนาคารคือเราใช้ internet banking กันเยอะมาก
ครับ
แทบจะแบบเป็นส่วนหนึ่งเป็นกระเป๋าตังค์อะแทบไม่พกเงินสดกันเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาไม่มีมาตรการในการป้องกันความปลอดภัย ถามว่าใครต้องรับผิดชอบให้เรา
อืม
คนแรกก็ต้องเป็นธนาคารแต่เดี๋ยวนี้สังเกตดีๆนะคะแอปพลิเคชันเวลาเราเปิดเข้าไปจะมีให้เรายินยอมเพิ่มขึ้นมานะอันนี้ไม่รู้ว่าได้มีการอ่านกันไหม
ครับ อืม ครับครับ
เขาก็จะมีการ save มีมาตรการ safe อย่างเงี้ยเพื่อให้การรับผิดชอบเกี่ยวกับการโจรกรรมข้อมูลเนี่ยลดน้อยลงโดยเราเป็นผู้ยินยอม
อ๋อ
เข้าแอปไม่ได้ติ๊กก่อนอันนี้คุณพี่ต้องอ่านนะ
อาๆๆๆๆ
เหมือนคุณพี่ไปยินยอมนะว่าถ้ามันมีการข้อมูลรั่วไหลออกไปนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่เฉพาะความผิดของธนาคารนะคะอะไรประมาณนั้น
โอ้โฮแสดงว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง
มากค่ะต้องอ่านหนังสือเยอะจริงๆก่อนที่จะยินยอมหรืออนุญาตอะไรไป
อืมๆ แล้วในเรื่องของการเก็บรักษาเนี่ยผู้ที่ให้บริการเราเขาสามารถเก็บรักษาข้อมูลของเราเนี่ย มันจะเหมือนไอ้ตรงนี้ว่ามีระยะเวลาไหมมีอะไร
จริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาว่าจะต้องเก็บนานเท่าไหร่แต่ใช้คำว่าเหมาะสม
อื
นะคะเหมาะสม
ม มันก็จะย้อนอย่างที่ทนายแพนบอกก็คือความเหมาะสม
ใช่ค่ะ
มันตรงไหนมันก็อยู่ที่การตีความอีกหรือเปล่า
แล้วก็อยู่ที่เราด้วยว่าถ้าเกิดกรณีที่เราอยากจะ ให้เขาลบข้อมูล ให้เขาระงับการใช้ข้อมูลของเราหรือเราจะแก้ไขข้อมูลหรือโอนย้ายข้อมูลก็เหมือนเป็นสิทธิ์ของเราอะค่ะเราได้ทำตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าความเหมาะสมของแต่ละผู้ให้บริการเนี่ย
อืม
มันจะคือเท่าไหร่ เกิดเรา
อืม
อย่างที่คุณพี่บอกว่าถ้าสมมติว่าคุณพี่ไปสมัครบัตรแล้วไม่ได้คุณพี่จะทราบได้ยังไงว่าเขาจะเก็บของเราไว้นานแค่ไหน
ครับ อืม
ตามความเหมาะสม
ย้อนออกมาตรงหน้าคอมอีกทีหนึ่งไอ้เรื่องการด่าทอกันเนี่ยอย่างเงี้ย มันมีหลายกรณีใช่ไหมฮะด่า inbox หน้า
ค่ะ
feed
หน้าฟีด
แล้วถ้าเราไป ว่าเขาหน้า feed อ่ะ
เหมือนเราไปพิมพ์ด่าคอมเมนต์ใช่ค่ะก็เป็นความผิด
มันก็คือการละเมิดเหมือนกันป่ะ
ก็อยู่ที่ว่า ถ้ามันไม่ต้องบอกก่อนว่านะคนชอบเข้าใจผิดว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยกับหมิ่นประมาทเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน ตามประมวลกฎหมายอาญาถ้าจะต้องผิดตามคอมพิวเตอร์ต้องไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท
อ๋อมันแยกกัน
ใช่ถ้าจะดำเนินคดีต้องดำเนินแยกกัน
อย่างที่เห็นกันในเป็นคงเป็นข่าวเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีแบบคนไปทัวร์ลง
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อะไรเงี้ยอ๋อนี่ถือแต่ถึงต้องแยกฟ้องป่ะหรือว่าไง
ต้องแยกข้อหา
ต้องแยกข้อหา
ใช่ค่ะจะฟ้องเป็นคนเดียวสองข้อหาก็คือพรบคอมกับหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไม่ได้
อ๋อ
ถ้าจะฟ้องพรบคอมก็ดูว่าพรบคอมมาตราไหนผิดอะไรในเรื่องของพรบคอมแต่ถ้า เป็นการด่าประจานหน้า Facebook เลยแล้วเปิดสาธารณะอันนี้เป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอยู่แล้ว
อืมฉะนั้นจะฟ้องต้องศึกษาด้วย
ค่ะ ฟ้อง ใช่ค่ะใช่
อย่างที่เขาบอกว่าคนใจคิดกันช่วงหลังนะครับคือไม่รับคำขอโทษเป็นอะไรนะรับคำขอโทษเป็นเงิน
เป็นเงินสด
<laughs> เป็นเงินสด
เป็นเงินประมาณนั้นค่ะไม่รับกระเช้า
อืมแล้วสมมุติถ้าเราเป็นผู้เสียหายอย่างที่ทนายแพรบอกเนี่ยหนึ่งคือเราต้องศึกษาก่อนว่า ไอ้ที่มาแนวเนี้ยมันเข้าลักษณะไหน
ค่ะ
เข้าเครือข่ายตรงไหน
ค่ะ
อย่างนี้นี่ควรจะขอคำปรึกษาที่ไหนยังไงได้
ต้องบอกก่อนว่า สมมุติว่าเราดำเนินคดีเนี่ยแน่นอนเราต้องไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจในท้องที่ทุกๆที่นะคะที่เป็นมูลคดีเกิดสมมุติคุณเห็นข้อความโพสต์นี้ที่ไหนคุณก็จะไปสภ.ท้องที่นั้นนะคะ
ครับ
คุณเห็นที่ไหนคุณดำเนินคดีที่นั่น
อ๋อ เห็น เห็นที่ไหนสมมติ
สมมุติคนโพสต์ อยู่กรุงเทพ
ครับ
แต่ตัวคุณพี่เปิดเห็นที่จันทบุรี
อ่า
คุณพี่ไปสภ.เมืองได้เลยหรือฟ้องที่ศาลจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ แล้วสมมุติพี่เปิดเจอที่จันทร์แต่พี่ไปแจ้งที่กรุงเทพกลับไปแจ้งที่กรุงเทพได้ไหม
คุณพี่ก็ต้องไปให้ถ้อยคำว่าคุณพี่เห็นที่กรุงเทพ <laughs> เป็นอย่างนั้นนะ
เออแต่กฎหมายเขาเปิดไปแล้วแหละว่าเราเห็นที่ไหนคือ
ที่ไหนก็ได้ดำเนินคดีที่ไหนก็ได้ใช่เหมือนเหตุมันเกิดทางประเทศ
โป๊ะที่นั่น ได้เลย อื
ทุกที่เปิดเห็นที่ไหนก็สมมุติว่าก็ยังมีกรณีที่แบบ
ม
คู่กรณีเราอะเราอยากจะให้เขาเดินทางมาไกลๆหน่อยเราก็ไปฟ้องไกลๆแล้วก็บอกเราเปิดเห็นที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีความเป็นไปได้
อันนี้ ก็เป็นช่องของกฎหมาย
เป็นเจ้าของกฎหมายอีกทีหนึ่งอื
ค่ะ สามารถทำได้เพราะว่าเหตุมันเกิดทั่วประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ม จริงๆเมื่อเขาเรียกอะไรความเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นเนี่ยมันทำให้เราต้องใช้ชีวิต ระมัดระวังมากขึ้นไหมอะในมุมมองทนายแพน
มากเลยค่ะมากเพราะบางทีเราต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่มือถือมันอยู่ใกล้ตัวคุณพี่บางทีเราไปกดไลค์มือเราไปโดนเราไปแชร์โดยที่เราบางทีเราไม่ได้ตั้งใจอะ
อ๋
แบบสมมุติว่าคุณพี่เปิดเฟซบุ๊กค้างไว้ แล้วเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา บางทีว่าเลื่อนไปโดนหรือใส่โทรศัพท์ถ้าเราไม่ได้ออกจากแอปพลิเคชันนั้น อันนี้ด้วยความอันนี้ก็เรียกว่า
อืม
มันเป็นเหตุบังเอิญมันก็อาจเกิดขึ้นได้เกิดเราไปแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยไปแชร์อะไรที่มันข้อความที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมุมมองของทนายวุฒิอะใช้ชีวิตยากไหม
ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ จะต้องระวังตัวเป็นพิเศษเหมือนกัน
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะนอกจาก Facebook มันยังมีแบบแพลตฟอร์มต่าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยครับ
ๆอืม
แบบพวกกดลิงก์เข้าไปอะไรเงี้ย
มันรวมถึงแสดงความคิดเห็นด้วยปะ
ก็
ต้อง
ไม่นะ
แสดงความคิดเห็นต้องอยู่มันจะมีข้อยกเว้นของกฎหมายอยู่คุณแสดงความคิดเห็นด้วยความชอบธรรมไหมอย่างสมมุติว่าเราเป็นในฐานะนักข่าวอย่างเงี้ยค่ะ คุณพี่อ่านข่าวมันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ได้แบบว่าคุณพี่ไม่ได้ประโยชน์อะ
อืม
ประชาชนเขาได้ประโยชน์จากการอ่านข่าวอย่างเงี้ย
อาจจะสมมติอย่างนี้ทนายแพนสมมติ ทนายแพนไปเจอทนายวุฒิอย่างเงี้ยนะโพสต์ว่าทนายวุฒิไปหรือไปแชร์อะไรไม่ดีของทนายวุฒิมาอย่างเงี้ยแล้วปุ๊บพี่ออฟเห็นก็เข้าไปเสริมเลยโอ้มันเลยสนุกสนานเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถือว่าผิดไหม
ต้องดูบริบทค่ะว่าสิ่งที่ พี่ออฟพิมพ์ไปอ่ะมันประมาณไหนและสิ่งที่
อ๋อ
ถูกแชร์ไปหรือสิ่งที่โพสต์อ่ะ บริบทโดยรวมอ่ะมันเป็นการหมิ่นประมาทมันทำให้ลดคุณค่าในตัวเขาหรือเปล่า
เอออ๋อ
บางทีก็ไม่ผิดนะคะบางทีก็ไม่ผิดนะ ต้องดูตามบริบทไปอะค่ะ
อืม อาจจะทนายวุฒิทำดี ทำไม่ดีอันนี้ก็ต้องไปดู
ครับ
<laughs> ไปดูอีกเรื่องอีก
ใช่เจาะจงตัวบุคคลไหมเปิดสาธารณะไหมอะไร
อื ม
มีหลายองค์ประกอบค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงโทษจริงๆมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน
ก็ถ้าเป็นในส่วนอย่างที่แพนบอกว่าโทษสูงสุดของ การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยสูงเลยก็คือ5ปี
ครับ อือฮึ
limit ของเขาที่สูงสุด
สูงสุดของคอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมก็5 ปีแล้วพวกเปรียบเทียบปรับอ่ะอย่างที่บอกอะถ้า
ก็ปรับอยู่ไม่เกิน500,000 บาท
ไม่เกิน500,000 บาทก็เอาเรื่องอยู่นะ
สูงนะ <laughs> สูงค่ะ บางทีศาลไม่ลงโทษจำคุก
เอาเรื่องอยู่นะ
อาจจะรอการลงโทษจำคุกไว้แต่อาจจะปรับคุณเต็ม <laughs> เอาเงินเข้ารัฐ
อ๋อ
ด้วยคุณทำผิดกฎหมาย
คุยกันเคลียร์ได้ ถอนได้ไหม
ได้ค่ะก็ถ้าเป็นคดีอันยอมความได้ก็ถอนได้อยู่แล้ว
โอ้แต่ถ้าเป็นอ๋อแ
ได้ขอโทษได้ ก็ต้องดูด้วยว่าข้อหาอะไร
ต่ถ้ามันเข้าข่ายอาญานี่คือก็ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม
อาญาถ้าเป็นอาญาอันยอมความได้ถอนได้ค่ะ แต่ถ้าถอนไม่ได้ก็ถ้าได้ชดใช้ความเสียหายให้กันอีกฝั่งก็แถลงไม่ติดใจซะ
อ๋อ
ถึงจะได้เบาลง ก็มีวิธีค่ะอืม
อืมอืมอืมนะฉะนั้นน่ะจะทำอะไรก็ต้องนะในโลกทุกวันนี้ใช้สติ
ต้องระวัง
สติมาก่อน นะสติมาก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับท่านผู้ชม จะใช้แบบอารมณ์ชั่ววูบอะไรเงี้ย คงไม่ไหวนะ
ก็ต้องดูด้วยว่าเราชั่ววูบไปในทิศทางไหน <laughs> นะคะ
นะเพราะว่าเรื่องการกระทำผิดบางทีนะมันมีเขาเรียกอะไรพวกอารมณ์ ที่แบบเฉพาะหน้าโมโห
เอ๊ะเราบันดาลโทสะหรือเปล่าเราอะไรหรือเปล่า
อ๋อบันดาลโทสะใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าสถานการณ์ตอนนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างภรรยาหลวงถูกข่มเหงจิตใจอย่างร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเหตุบรรเทาโทษไหมอะไรไหมมันเป็นบันดาลโทสะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แบบไปตบตีภรรยาน้อยแล้วก็ถ่ายคลิปไลฟ์สด
หรือโพสต์ด่าภรรยาน้อยหรือถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์สดอ่ะประมาณนั้นแหละค่ะต้องดู
เราต้องดูเหตุอีก
บริบทว่าเออนะเหตุมันเกิดตอนนั้นไหม เขาเห็นอยู่ด้วยกันแล้วเขาไลฟ์สดเลยอันเนี้ยก็อาจจะ
อืม
ต้องดูว่า ถ้ามันเป็นเหตุที่มันร้ายแรงย่ำยีจิตใจเขามากอันเนี้ยอาจจะต้องไม่ต้องรับโทษก็ได้
ครับ อืม มันก็อาจจะหมายความไปเรื่องของคนที่แชร์ไปอีกถ้าเป็นเรื่องทำนองนี้นะคือทำให้เขาแบบรู้สึก
ค่ะ
เฟลมากๆรู้สึกแย่มากๆแล้วยิ่งไปชงไปแชร์มันก็ยิ่งกลายเหมือนกับเป็นการซ้ำเติมเขาไปด้วยในตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คนที่แชร์ก็มีความผิดอีก
โอ้โหนี่เชิงลึกมันยังมีอีก
ใช่ค่ะ
หลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมซึ่งจริงๆเนี่ยมันต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันอีกรอบนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าอย่างของเราแหมบางที แบบเราผมก็นึกว่ามันจะจำกัดความได้ในสักอย่างละครึ่งชั่วโมง
โอ้
<laughs> อะไรนะซึ่งจริงมันเยอะกว่านั้นนะ
ไม่เยอะกว่านั้นค่ะ
มันเยอะกว่านั้นเดี๋ยวคงได้รบกวนทนายปานทนายวุฒินะอีกสักรอบสองรอบนะเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายหน่อยแล้วกันนะครับเอาประเด็นในเรื่องของการกระทำผิดนะฮะตามพรบคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะทนายแปนฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชนหน่อย
น่าต้องมีเวลา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับประเด็นนี้
ในเรื่องของครมพรบควบคุมข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้า เราเป็นฝ่ายผู้ให้บริการผู้ให้บริการก็ต้องทำให้ถูกต้องจัดเก็บข้อมูลให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเป็นฝ่ายของผู้ใช้บริการ กรณีของเราก็มีสิทธิตามกฎหมายอยู่แล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเราไม่ยินยอมเราก็มีสิทธิตามกฎหมายที่จะยกเลิกระงับหรือแก้ไขอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งครับพรบคอมนะมีอะไรจะฝากครับทนายวุฒิ
ก็เวลาจะทำอะไรก็มีสติก่อนครับจะใช้อารมณ์ชั่ววูบครับ
หรือสั้นๆเลยแต่ใช้ได้กับทุกเคส
สั้นๆเลยครับ ทุ กเคสครับผม
สติต้องมาก่อน
สติมาก่อน
สติมาก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะสติไม่มาเลยเสียสตังค์ตามมาแน่นอน
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม
แน่นอนครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการเดี๋ยวคงได้รบกวนกันเรื่อยๆ
ยินดีค่ะ
นะครับผมมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยก็เป็นความรู้ติดตัวนะเอาไว้ใช้ในเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือเป็นความรู้เบื้องต้น
ยินดีค่ะ เบื้องต้น
นะครับก่อนที่มันจะเกิดเหตุนะครับจะได้ระมัดระวังตัวเอาไว้นะครับผมขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับหมดเวลาของรายการหมอความครับผมกับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ